สวัสดีจ้าและสบายดีมื้อนี้พาอันตากับยายไปข้างนอกอีกแล้วเนาะ
งาบ่
เดี๋ยวไปติดตามรับชมไปนำกันว่าแม่น้องไม้สิพาตากับยายไปอันไสเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็ อัน
แต่พ่อเมียว่าแปลงมันยังว่าว่าเขาดำไปทางบ้านข่อยป้า เฮ้ยมันเป็นผักนะเนาะ อยากเฮ็ดกับพุทธหารนี่เนาะ
เฮ็ดสิออกได้เนาะป่ะ
เปื่อยแล้วขาว ผมแม่นเทียงบ่อยู่เทิงอันลังไฟ เทียงมันแต่ไข่ อันนี้ก็เจ้าลังไฟ
แม่นบ่แม่นหมอกบ่ นี่ก็ได้พาตามาแล
ไป้เมื่อเมื่อไต่เฮาไป
วพามาเที่ยว เล่นนิดนึงพาตามาหาหมออยู่ แถวแถวใดนะแม่น้องโศก
อันแถวแคมของ
อ่ะ
มาแคมของอันพาเพิ่นมาปัวอันยาพื้นเมืองพี่น้องเอ้ยเนาะเกี่ยวกับพื้นเมืองเพราะว่าเพิ่นเป็นภายในเนาะก็เบิ่งอาการไปนำกันพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้เด้อเนาะแต่ว่าพาตามาเที่ยวพี่น้องเอ้ยมันเนาะ
อืม ไป
บ่เมืองไปนี่พวกเจ้า
สูนะว่าเว้าตัวนู่นว่า
ไป นะแม่น้องกิบกับน้องกิบก็ไปก่อนนะ
ไปคลิปแล้ว
ไปแล้วกำลังขึ้นพระวิหารเนาะ
ก็ได้ขี่มาไฟผ่าเว้ย รถมาได้ดังเสียงไปเด้อ
เออ <laughs> มวน
รถมาได้ยินเสียงไหน
ข้างหลังก็มี
แล้วบอกมันหันหลังเนี่ยแล้วหันไปทางไหนล่ะ
ก็เนี่ยบอกมันเป็นแนวนี้ก็นั่งแนวนี้
ไปแล้ว
ไปแล้ว เดี๋ยวสีปีได้บ่ได้เมื่อได้เด้อ
มาส้มบัตรพูดจะประสาทมาพ่อครับ
สีปีบ่ได้เมื่อบ่ได้ออกไป
ผู้ว่าแล้วก็
นะคะ น้องไม้ก็หัวเราะอ่ะ
สีปีแล้วจะบ่ได้ออกกันนะเด้อ
อ่ะ
ไอ้ค่อยเขาว่าคนตอบ
ไปเลย ตากับยายอยากไปเบิงตากับยายบ่เคย
ไปพามาเที่ยวเรา
ไปเบิ่ง
เห็น
บ่เคยเห็นบ่
นั่งศิลาตะบูบเด้อ
เออ
มาถ้าเกิดเด้อตา
ตอนนี้บรรยากาศเป็นเวลาห้าโมง
นี่แหละน้องสาวจำปาสักกัน
ไอ้เศร้า
เออนี่นี่นี่ แม่ไผ่นี่น่ะพ่อไผ่นี่น่ะ มาเอามาไทยโตเอาเด้อนี่สิขังใหม่อยู่เมีย
อยู่อยู่วัดพุทธจำปาสักแล้วว่าสิอยู่วัดพุทธจำปาสักแล้วมาเอาว่าสิ
เอออยู่วัดบูนี่มาไทยเอาเด้อนี่เด้อนี่เนี่ยเฮ็ดพี่เฮียนี่นะโอ้ย
บอกใครหน่อยใครดูกู้เลยว่า
ไปให้ลูกสาวพูนย้ายก็ไปแล้วพูน อันนี้เผาพิหารอุ้ยดีใจเด้
อืม
เนาะ ดีใจบ่ป้า
ดีใจ
โอ้ นี่น้องไม้น้องไม้น้องไม้
แปดสิบบาทเคลือบ
สวัสดีจ้าก่อน
เจ้าทายไป
สวัสดีจ้า บรรยากาศมุมสูงพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมีปล่อยนกพร้อมเลยโอ้ย
ฮะแม่น้องโซกับน้องโซกับบ่ทันฮอดใสอยู่
เมื่อยเมื่อย
โอ้ย ไว้ไว้แม่น้องกิบไปฮอดพุ่นแล้ว
โอ้ยน้อยคืออยากพากันลม
ฮะ
ใจใจเย็นๆเนาะอูเนาะอูเนาะ
แกเพิ่นใจดีเพิ่นใจอยู่ดอก เพราะว่าเพิ่นขายอยู่เทิงเพิ่นลงมาแล้ว
มันขายเพิ่งพนกหมดเลยนะ ฉันจะว่าเอาขึ้นไป
ขึ้นมา ขึ้นในสุดเลยนะคันมาฮอดขึ้นในสุด
มาเอามามาเอา
กลับลงมา ไปขึ้น เมื่อแล้วบ่
มาเอาไว้อันนี้
ใบ
ป้าพี่น้องเอ้ยจังแม่นไก่แหม แม่น้องไม้กับน้องไม้ ไปบ่ฮอด ป้าที่โต สูงกะลอ โอ้ มึงเนี่ยพี่น้องเอ้ยเหือแตกพักๆโอ้ แต่แต่แต่ เมื่อย อ๋อความสูงบ่ให้เว้าเลย ป้าโตบรรยากาศยามมื้อแลงก็อากาศดีอยู่เด้ แต่ว่า ยังอีกผู้ แม่น้องกิบกับน้องกิบขึ้นไป สูดปุ่นน่ะแม่น้องไม่ไปบ่ฮอดซ้ำ